ศรีเทพ โบราณสถานเขาคลังนอก โบราณสถานถ้ำเขาธมรัต เมืองโบราณศรีเทพ เป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของเมืองโบราณในวัฒนธรรมทวารวดี ในภาคกลางของประเทศไทย แสดงให้เห็นถึงความเป็นของแท้ดั้งเดิม และความครบถ้วนสมบูรณ์ของรูปแบบผังเมืองโบราณ วัฒนธรรมทวารวดี นอกเมืองโบราณศรีเทพไปทางทิศเหนือ มีศาสนสถานขนาดใหญ่ เรียกว่าโบราณสถานเขาคลังนอก เป็นโบราณสถานในศิลปะทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยรอบโบราณสถานเขาคลังนอก มีเจดีย์บริวารประจำด้าน ด้านละสามชั้น แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาล หรือศูนย์กลางของจักรวาล ในพุทธศาสนานิกายมหายาน ถ้ำเขาธมรัตเป็นศาสนสถานสำคัญ ภายในปรากฏภาพสลักสมัยทวารวดี ถือเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่มีคุณค่า เนื่องจากเป็นศาสนสถานประเภทถ้ำเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่แสดงให้เห็นถึงคติความเชื่อของพุทธศาสนามหายานและภูเขาศักดิ์สิทธิ์ การอธิบายความภายใต้เกณฑ์ที่นำเสนอตามเกณฑ์ข้อที่สอง เมืองโบราณศรีเทพแสดงให้เห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมทวารวดีกับวัฒนธรรมอินเดียในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ผ่านกิจกรรมการแลกเปลี่ยนที่สำคัญจนพัฒนาเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและศิลปะซึ่งมีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อศิลปะและสถาปัตยกรรมของวัฒนธรรมอื่นๆในประเทศไทย แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมทั้งสามแห่งยังคงมีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน ถือเป็นตัวแทนอันยอดเยี่ยมของชุมชนในสมัยวัฒนธรรมทวารวดี ที่มีความเชื่อที่แตกต่างกัน ได้แก่ พุทธศาสนานิกายเถรวาท มหายาน และศาสนาฮินดู ซึ่งทั้งหมดสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนในช่วงเวลาเดียวกัน การอธิบายความภายใต้เกณฑ์ที่นำเสนอตามเกณฑ์ข้อที่สาม เมืองโบราณศรีเทพถือเป็นประจักษ์พยานสำคัญของวัฒนธรรมทวารวดี และอารยธรรมสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น จนถึงช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ได้ครบถ้วนและสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะรูปแบบทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์และหาไม่ได้จากพื้นที่อื่น ความครบถ้วนสมบูรณ์และความเป็นของแท้ดั้งเดิม เมืองโบราณศรีเทพประสบความสำเร็จในการรักษาความสมบูรณ์ครบถ้วนได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และรักษาความเป็นของแท้ดั้งเดิมได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน แม้ว่าพื้นที่แหล่งมรดกจะถูกล้อมรอบไปด้วยที่อยู่อาศัย ที่ดินเกษตรกรรม และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ แต่การกำหนดขอบเขตพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมอย่างชัดเจน ส่งผลให้พื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการพัฒนาการใช้ประโยชน์ที่ดิน และกิจกรรมทางการเกษตร ลักษณะดั้งเดิมของเมืองโบราณศรีเทพที่ล้อมรอบด้วยคูน้ำคันดิน ประตูเมือง และศาสนสถาน ยังคงใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ดั้งเดิมอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงปัจจุบัน การปกป้องคุ้มครองและการบริหารจัดการ การปกป้องคุ้มครองและการบริหารจัดการเมืองโบราณศรีเทพและพื้นที่กันชน ต้องใช้กลไกหลายประการ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณค่าโดดเด่นในระดับสากลจะคงอยู่ได้อย่างยั่งยืน